ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาพลตำรวจตรีเดชา กัลยา วุฒิพงศ์รองผู้บัญชาการการศึกษา นำคณะผู้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรบริหารงานตำรวจชั้นสูงรุ่นที่ 59 จากวิทยาลัยการตำรวจ เดินทางศึกษาดูงาน เพื่อเรียนรู้แนวทางการบริหารจัดการเมือง การพัฒนาพื้นที่และการให้บริการประชาชนในเขตเมืองท่องเที่ยวระดับนานาชาติ โดยได้รับเกียรติจากนายบรรลือกุณวณิชประธานสภาเมืองพัทยา ให้การต้อนรับในครั้งนี้อย่างอบอุ่น ในการนี้เมืองพัทยาจัดบรรยายเกี่ยวกับการบริหารจัดการระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิดด้วยเทคโนโลยี AI ซึ่งมีการเชื่อมโยงข้อมูลกับฐานข้อมูลส่วนกลาง เพื่อใช้ในการตรวจสอบผู้กระทำความผิดหรือบุคคลตามหมายจับ ตลอดจนการบรรยายบทสรุป หน้าที่และภารกิจของเมืองพัทยา พร้อมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการบริหารจัดการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืน และการขับเคลื่อนนโยบาย เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนและนักท่องเที่ยว การศึกษาดูงานครั้งนี้นับเป็นโอกาสสำคัญในการเสริมสร้างองค์ความรู้ วิสัยทัศน์ และเครือข่ายความร่วมมือให้แก่ผู้เข้าร่วมอบรม เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาองค์กรและสังคมอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป ทั้งนี้การศึกษาดูงานของคณะหลักสูตร บตส รุ่นที่ 59 ยังมีหน่วยงานภาคีเครือข่ายจาก 6 หน่วยงานเข้าร่วมประกอบไปด้วย สำนักงานอัยการ สำนักงานปปช สำนักงานกกต ผู้แทนกรมราชทัณฑ์ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และกรมสรรพสามิต